ก็คือมหาวิทยาลัยก็คืออยู่ท่าศาลาเหมือนกันนะครับ
ค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือยังไงเพิ่มเติมบ้างคะจากที่อยู่ในพื้นที่
ก็คืออยากจะได้ไอ้หน่วยงานของรัฐนะครับมาช่วยดูแลหน่อยเพราะบางคนเขาเดือดร้อนจริงๆครับตอนนี้
ค่ะ
เหมือนเมื่อคืนวานก็คือบางคนต้องนั่งรออยู่อย่างเดียวครับนั่งอยู่บนบ้านอยู่บนหลังคาบ้านนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าระดับน้ำมันแบบ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับใน ตั้งแต่ผมเกิดมาตั้ง อายุเกือบ30แล้วไม่เคยเจอแบบเหตุการณ์น้ำท่วมอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ คือตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปเลยเหรอคะคุณอโนชา
ครับผม มีข่าวแจ้งมาว่าเห็นว่าจะมีสภากาชาดเข้ามาครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วเพราะว่าเหตุการณ์มันฉุกละหุกด้วยแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็คือพวกเราต้องช่วยตัวเองกันก่อนนะ
ค่ะ อย่างเหตุการณ์ที่คุณอโนชาบอกว่าฉุกละหุกแบบนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เคยได้รับทราบข่าวคราวเรื่องการแจ้งเตือนมาบ้างไหมคะ
ครับผม ก็คือได้รับข่าวมาครับแต่ก็คือไม่คาดคิดไปว่ามันจะรุนแรงแบบ เราควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ได้เลย อืม
ค่ะก็เลยอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือให้มากขึ้นนะคะเบื้องต้นสอบถามคุณอโนชาเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่า ครับผมครับ
ค่ะนั่นเป็นอีกหนึ่งความเดือดร้อนที่อยู่ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับในตัวเมืองเหมือนกันนะคะสิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คือเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะเพราะว่า
ครับ
รู้สึกว่าตอนนี้กำลังจะมีสภากาชาดไทยเข้าไปช่วยเหลือด้วยจากการที่คุณอโนชานั้นได้ทราบข่าวมาค่ะ
ครับนอกจากนั้นแล้วที่อำเภอฉวางฝากด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าที่นั่นจะมีไฟฟ้าที่ยังใช้การได้โทรศัพท์ที่ยังติดต่อได้แต่ว่าความช่วยเหลือจากภายนอกยังคงเข้าไปไม่ถึงนะครับสำหรับที่บริเวณสี่แยกนาเฉียงนะครับนอกจากนั้นแล้ววันนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ประกาศเตือนภัยในเรื่องสภาวะน้ำท่วมในภาคใต้ซึ่งเป็นฉบับที่
ค่ะ
7 ฉบับล่าสุดนะครับโดยระบุว่ามี 12 จังหวัดในภาคใต้ครับที่ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 มีนาคมนี้ ในประกาศระบุนะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนกลางซึ่งก็ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลสำหรับคลื่นลมในอ่าวไทยจะสูง 2-3 เมตรขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ ต่อจากนั้นในช่วงวันที่ 29 ถึง 30 มีนาคมนี้หย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันและก็อ่าวเบงกอลซึ่งจะทำให้ภาคใต้ของประเทศไทยจะมีฝนลดลงในช่วงนี้ครับ
สำหรับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในหลาย ๆ พื้นที่ภาคใต้นะคะ นอกจากจะมี tvThai เป็นศูนย์กลางในการประสานงานเข้ามาได้แล้วนะคะ ยังมีอีกหลายช่องทางในการติดต่อนะคะ อย่างเช่น สายด่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 075 358 440-4 นะคะ มูลนิธิประชาร่วมใจ หมายเลขโทรศัพท์ 075 345 599 ค่ะ มูลนิธิใต้เต็กตึง หมายเลขโทรศัพท์ 075 343 602 โรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราช หมายเลขโทรศัพท์ 075 356 438 หรือ 075 356 014 ค่ะ เทศบาลนครนครศรีธรรมราช หมายเลขโทรศัพท์ 075 342 880-2 นะคะ สามารถสอบถามเรื่องการคมนาคมได้หลายช่องทางนะคะ สามารถแจ้งข้อมูล สอบถามเส้นทางสายด่วนรฟท 1690 บขส 1490 นะคะ ทางหลวง 1586 ศูนย์ปลอดภัยคมนาคม 1356 ค่ะ ส่วนศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอบจ.นครศรีธรรมราชนั้นโทรได้ที่หมายเลข 075 356 252 075 356 253 แจ้งด่วน 24 ชั่วโมงนะคะ ยังมีหมายเลขด่วนอีกเลขหนึ่งนะคะ 1567 เป็นนคร 24 ชั่วโมง รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือได้ค่ะ
น้ำท่วมที่นครศรีธรรมราชในครั้งนี้นะครับทำให้มีความเป็นห่วงแล้วก็กังวลกันว่าพื้นที่ในจังหวัดสงขลาซึ่งเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่นั้นจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักในขณะนี้ ซึ่งตอนนี้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลานั้นระบุนะครับว่าขณะนี้พื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมมีเพียงที่ลุ่มการเกษตรในอำเภอระโนดส่วนพื้นที่อื่นหลายหน่วยงานได้เตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลาแล้วเราจะพูดคุยเรื่องนี้จากคุณวิจิตร จันทรปานหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาคุณวิจิตรครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมครับ
ครับ ตอนนี้ในเรื่องของสถานการณ์น้ำที่จังหวัดสงขลาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ น้ำหยุดแล้วนะเพราะเนื่องจากฝนไม่หยุดตกแล้วนะครับหยุดตกแล้วตอนนี้ถือเป็นปกติมีแดดออกตลอดวันตั้งแต่เช้ามาครับ
ครับในเรื่องของการรับมือกับน้ำที่เราเฝ้าระวังกันครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในเมื่อได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมป้องกันแจ้งไปก็ทางจังหวัดก็ได้แจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมมา2 เดือนก่อนที่แล้วมาเตรียมความพร้อมซึ่ง ในขณะนี้ชาวบ้านก็มีความตื่นตัวเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าเมื่อเดือนตั้งแต่เดือนธันวาคมพฤศจิกามาเนี่ยเราโดนหนักทั้งน้ำท่วมและทั้งพายุนะครับ ก็ได้แจ้งเตือนทุกตำบลทุกพื้นที่นะครับสำหรับ อำเภอที่ โดนน้ำท่วมขณะนี้คืออำเภอระโนดนะครับอำเภอระโนดซึ่ง พอดีในช่วงนั้นก็มีน้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะครับทางช่วงพื้นที่สำหรับอำเภออื่นยังไม่มีรายงานที่เข้ามาว่าจะมีน้ำท่วม นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณวิจิตรจันทรปานหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาบอกว่าตอนนี้ที่อำเภอระโนดนั้นยังน่าเป็นห่วงเนื่องจากว่ามีระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนได้หยุดตกลงไปแล้วและนี่คือทั้งหมดของรายการพิเศษวิกฤตน้ำท่วมใต้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับช่วงนี้คุณกมลวรรณและผมลานบุญพร้อมทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ